สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Yamaha Finn นะครับผม เป็นรถออกมาใหม่ครับผม ป้ายแดงนะครับผม เรือนไมล์อยู่ที่ ร้อยแปดกิโลนะครับผม อ่าผม น้ำมันอยู่ที่ครึ่งถังนะครับผม วิ่งไปกลับนะครับจากเครือสหพัฒน์นะครับผม ซอยดับเพลิงครับ ไปที่ เหมราชนะครับผม บริษัทอักโซโนเบลเพนท์ครับ น้ำมันจากครึ่งถังเหลือประมาณนี้แหละครับ เขาบอกว่า ประหยัดที่ เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อ ต่อลิตรนะครับผม ก็อยู่ครึ่งถังไม่รู้ว่ามันกี่ลิตรนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อัตราการสิ้นเปลืองของ Yamaha Finn นะครับผม มาดูเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม ครับ บีดกุญแจ บีดกุญแจนะครับผม แล้วก็สตาร์ทมือครับ ครับผม เสียงก็ประมาณนี้ครับผม เสียงของ Yamaha Finn นะครับผม สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ส่วนด้านข้างก็เป็น Ranger ของผมเองนะครับผม Yamaha Finn ครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ Yamaha Finn นะครับผม ร้อยสิบห้า ไอ นะครับผม คือผมบิด วันนี้ผมลองบิดเต็มที่ดูมันได้ประมาณ ร้อยสิบ นะครับผม เพราะว่ายางมันใหญ่มากนะครับผม ยางหน้าและหลังใหญ่มาก ใหญ่กว่าเวฟผม ตั้งเท่าไหร่เลยนะครับ